กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อว่าข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเป็นเด็กขี้สงสัย ชอบตั้งคำถามกับทุกอย่าง เธอชอบออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน เพื่อมองหาสิ่งแปลกใหม่ในทุกวัน
วันหนึ่ง ในขณะที่ข้าวปุ้นกำลังเก็บผักอยู่
โอ้ว้าว เธอก็เห็นแสงสีทองวูบหนึ่งส่องออกมาจากพุ่มไม้ ข้าวปุ้นขมวดคิ้ว เอ๊ะ แสงอะไรนะ เธอเดินเข้าไปช้าๆแหวกใบไม้ตามเสียงหัวใจที่เต้นตุบๆ
แล้วก็พบประตูไม้เก่าๆตั้งอยู่กลางสวน ประตูนั้นมีลายดาว ลายดอกไม้ และมีเถาวัลย์พันอยู่รอบๆ พอข้าวปุ้นเอื้อมมือแตะประตู ก็ แอดเปิดออกเอง
ด้านหลังประตูไม่ใช่สวน แต่เป็นเมืองสีสันสดใส มีแสงระยิบระยับลอยในอากาศ และมีเสียงดนตรีเบาๆคลออยู่ ทันใดนั้นมีเสียงหนึ่งพูดขึ้นว่า ยินดีต้อนรับ สู่เมืองลับแล
ข้าวปุ้นหันไปเห็น นกสีฟ้าใสตัวหนึ่ง มันพูดได้ มันยิ้มให้เธอ พร้อมกางปีก ระยิบระยับ ฉันชื่อ ฟ้าใส จะพาเธอเที่ยวเมืองนี้เอง เมืองลับแล มองไม่เห็นด้วยตาปกติ ต้องมองด้วยหัวใจที่กล้าหาญและอยากรู้อยากเห็น
ฟ้าใสพาข้าวปุ้นเดินชมเมือง
Wow.
เธอได้คุยกับต้นไม้พูดได้ ได้ลูบหัวแมวยักษ์ใจดี และได้เล่นกับเด็กๆเมืองลับแลที่ลอยขึ้นลงเหมือนลูกโป่ง
แต่ไม่นาน ท้องฟ้า ก็มืดลง มีเมฆสีเทาก้อนใหญ่ลอยเข้ามา
ฟ้าใสพูดเสียงเศร้า เจ้าก้อนเมฆหม่นชอบขโมยความสว่าง เมืองจะมืดและหายไป ถ้ามันยังเศร้าแบบนี้
ข้าวปุ้นก้าวออกไปทางหน้า
สูดหายใจลึก แล้ว ยิ้มกว้างที่สุด เท่าที่เคยยิ้ม
เธอบอกเมฆหม่นว่า ถ้าคุณเหงา ฉันอยู่ เป็นเพื่อนได้มา
อยู่ดีๆ เมฆหม่นก็สั่นเล็กน้อย แล้วค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อน พร้อมปล่อยแสงสีทองออกมา
เมืองทั้งเมืองสว่างขึ้นอีกครั้ง ทุกคนดีใจ
ฟ้าใสยิ้มกว้าง
ข้าวปุ้น เธอช่างกล้าหาญ
เมืองลับแลจะจำเธอไว้เสมอ
ประตูไม้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง
ฟ้าใสบอกว่า
ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะ
ข้าวปุ้นโบกมือลา
แล้วเดินผ่านประตูกลับสู่สวนของเธอ เมื่อเธอหันกลับไป ประตูก็หายไปแล้ว
เหลือเพียงลมอ่อนๆ
ที่พัดเหมือนกำลังฝากรอยยิ้มให้เธอ และข้าวปุ้นก็คิดในใจว่า
สักวันฉันจะกลับไปอีกครั้งแน่นอน